ใครจะเปิดตู้เย็น
อ่าเอาเช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเอามันเปื้อนนะ
แขวนไว้
เอาเช็ดก่อนเช็ดก่อน
นี่เห็นบ่
ไม่เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วเออเวลาเปิดตู้เย็นก็จับอย่างนี้เด้
อืม
มันก็ได้เป็นเลอะเด้
เนี่ย
เห็นบ่ FC
ว่า
น่ะเวลามือมันมันเด้
อืม
เออ ก็จับอย่างนี้เด้เปิดเด้เข้าใจบ่
อื ม
อืม
ก็อันนี้ กี่ปีนะไม่เคยมีตู้เย็นพี่
เดี๋ยวนึกก่อนเนาะ
อ่าอ่ากี่ปีพูดให้ฟังหน่อยเร็วอยากรู้
สิบห้าปีอะ
สิบห้าปีผมมีตู้เย็นนี่นะ
แม่น
อะไร
อีหลี
ก็ก็
เดี๋ยวก่อนฟังนะเก็บเงิน
อ่า อ่าอ่า อ่า
ซื้อที่ที่เชียงใหม่
อ่า
กะทำบ้านทำครัวเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ตังค์หมดจากการทำบ้านซื้อที่
อ่า อืม
ก็เออ เดี๋ยวจะทำงานใหม่ เดี๋ยวค่อยมาซื้อตู้เย็นทำครัวอย่างนี้อย่างที่ฝัน
อืม อืม อืม
แต่มาเจอโควิด
อ๋อมาเจอโควิด
ใช่
แต่บ้านเรายังอยู่ใช่ไหม
บ้านยังอยู่ ที่ยังอยู่
อ๋ออ๋อ
แต่เงินไม่อยู่ รถโดนยึด
อ๋อ อ๋อ
สิ่งที่จะทำกลับมาอีกอย่างหนึ่งคือรถ
อืม
จะฝาก FC ทุกคนช่วยดูไลฟ์ดูคลิป มันไม่ได้เป็นสิ่ง รถมันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วตอนเนี้ย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเบียร์
ว่า
เราจะไปไหนเนาะ
แมนไปซื้อของไปซื้อของตลาด
เราก็ต้องรอ ใช่ เราก็ต้องรอเบียร์
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ได้เราอยู่กันมาเป็นสองปีแล้วไม่มีรถก็อยู่ได้
อืมก็คือ
มีเบียร์อยู่ไม่เป็นไร
ก็คือที่ผ่านมาก็ใช้ถังน้ำแข็งอย่างเดียว
อืม หลังแข็ง
ก็มีอยู่ในห้องเช่า
ใช่
กระติกน้ำ
กระติกน้ำหนึ่งใบ แค่นั้นน่ะเพราะว่าพี่เพชรบอกว่าไม่ให้ซื้อ
อืมแล้วก็
เพราะเราไม่ได้อยู่เป็นที่
อืม อืม
เราจะอยู่ไปตรงนู้นที ไปตรงนี้ที
อืม
เข้าใจปะเราไม่ได้ได้อยู่แบบ
พอวันนี้มีตู้เย็นรู้สึกไงพี่เอา
ภูมิใจ
ภูมิใจดีใจ
ขอบคุณ FC เนาะขอบคุณแม่ยูเนาะ
ดีใจหลาย
ดีใจร้ายกอดตู้เย็นนอนตู้เย็นได้ก็จะเข้าไปอยู่กับมันแล้ว
อืม
คือมันไม่ต้องหนึ่งที่ที่ดีใจที่สุดคืออะไรป่ะ
ว่า
ไม่ต้องตื่นมาตอนเช้า
อืม
อยากจะนอนแบบให้มันสายๆอย่างชาวบ้านเขามันนอนไม่ได้
อืม ใช่ทำไมทำไม
เอาแล้วรถน้ำแข็งตีห้าครึ่งมาแล้ว
อ่าจริงๆจริงๆรถน้ำแข็งจะมาประมาณตีห้าหรือหกโมง
ตี ตีห้าหรือหกโมงสายที่สุดของเขาคือหกโมง
ใช่เขาจะเอาน้ำแข็งมาใส่ในถังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ ใช่ปึ๊บปึ๊บแล้วรอเก็บตังค์
แต่ก่อนก็เสียวันเท่าไหร่น้ำแข็งวันหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสามกระสอบ
สามกระสอบ
กระสอบละสี่สิบบาท
น้ำแข็งป่นแช่ของสอง
อืม
น้ำใส่แช่ไว้แช่ของกินหนึ่ง
อืม
นั่นแหละ
ก็
อืม
ที่เวียมาเห็นก็ก็เป็นระยะเวลานะครับสองปีที่พี่นัทไม่มีตู้เย็นนะครับ
อืม ไม่มีไม่มี
วันนี้แกอยากเปิดแกอยากปิดก็อ่ะตามสบายเลยพี่ เอาเลย
เดี๋ยวก็เลิกเออ
เอาเอาเลย
บอเช็ดมันก่อนนี่เห็นบอมันมีฝุ่นนี่เบีย
เบียร์เข้าใจอยู่เพราะว่า
อืมอืม
ตอนเด็กก็เหมือนเรามีจักรยานนั่นแหละ
เนี่ย
อยากได้จักรยานดิแม่ซื้อให้ไปดิ
อืม อืมทีแรก
โอ้ยได้จักรยานใหม่ขี่รถออกบ้านไหม
ทีแรกอ่ะ จะคิดว่าจะซื้อให้มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อืม
แต่ไปกันหลายคน
อืม
พวกก็ห้าม
อืมอืม
เอาเอื้อยซื้อตู้เย็นหมดนะ
อืม
แล้วเอื้อยจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อของเข้าตู้เย็น
อืมอืม
เบรกค่อย แต่เครื่องนี้ตกละสามหมื่นเนาะเบียร์เนาะ
อืม อืมอืม
สามหมื่นขาดอีกร้อยเดียวค่ะสามหมื่น
อืม อันนี้ก็จะใส่ใส่หมู ใส่ไก่ ใส่อาหารทะเลได้
ใช่ ใช่ นี่
อืม
ถ้าเรามีเป็ดใช่ไหม
อ่า
อยู่ตรงนี้ได้เป็นสิบตัว
สิบตัวแล้วขนาดนั้นน่ะ
แม่น
ได้กว่าสิบตัว
ได้ ข้างบนข้างล่างได้หมด
โอ้ ฟิตไว้เลยเนาะ
ฟิตไว้เลย
อืม
ฟิตไว้เลย
เอา
โอเคไม่เปิดแล้วก็ได้ร้องอยู่ได้
อืม
ไม่ มันมัน
มีเลขไหมดูที่มีเลขไหม FC ถาม
หืม
มีเลขไหม
นี่ นี่
ไหน
มานี่หาเลขมานี่
ไหนอ่ะ
นี่เจ็ดสองหกโอ้ยเมื่อกี้หวย เดี๋ยวไปซื้อหวยนี่นี่
อ้าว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 
นี่ เลขมี
อืม
เลขมี
โอ้ย
โอ้ย
มีตู้เย็นในรอบ
ฮะ
สิบห้าปี
สิบห้าปี นี่เห็นบอกนี่ FC ดูสภาพของ
นี่นี่
ที่มันใส่ลังน้ำแข็ง นี่ดูที่เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม
อ่า
พริกอะ่ะ มันจะเป็นสีอย่างนี้เลย
งาน
เห็นไหม
อืม
มันโดนทับแล้ว ทับแล้วทับอีกแบนแล้วแบนอีกเนี่ย
อืม อืม
นี่ผลของการใส่ลังน้ำแข็ง
อ่า
นี่ นี่เห็นบอก
อ่า FC ทุกคนโปรดเข้าใจเด้อนะครับ ที่ที่เห็นพี่นัทตื่นเต้น แล้วก็เปิดตู้เย็นบ่อยๆเพราะว่า
ใช้จักรยาน
ในรอบสิบห้าปีนะครับ
ไม่เคย
นะฮะในในรอบสิบห้าปีมีตู้เย็นนะครับ
ไม่เคยมีกับเขา
อ่าเอาเอา
ตอนเนี้ยผักก็จะเก็บอยู่ได้นาน นี่
อืม
เห็นไหมเธอไม่เธออะเตรียมซื้อของไว้ตั้งแต่ยังไม่ได้มีกล่อง
นี่ อันนี้กล่องเอาไว้ใส่
อ้าว
เอามาอีกแล้วข้ามาอีกแล้ว
ผัก หึ
เฮ้ยหาไก่พบ
เอ้ามาอีกแล้ว
มันอยากดูตู้เย็นใหม่ ออกไปเดี๋ยว้นี้
โอ ย อันนี้ก็คือของเขาแล้ว
เอาปิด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 บ้านเลย
อืม
ไปเด้ไปเด้
เพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะเข้ามาสิบห้าปีนะครับ พี่เพชรก็อาจจะเช่าห้อง แล้วก็ทำงานที่โรงแรมมาไว้
ไปไปเรื่อยๆแหละไปตลอดไม่ค่อยเป็นที่เป็นทางเผื่อมีงานสาขาไหนที่มันขาดเราก็ต้องไป
เฮ็ดโอ้เฮ็ดงานไปเรื่อยๆอ๋อ
จนทางเจ้านายส่งไปก็ต้องไป บางทีคนมันขาดอย่างนี้นะ
อ๋อโรงอันโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีหลายสาขา
แมนเพื่อนเรามีสาขาเดียว
ถ้าสาขาใดขาด ขาดห้องครัวนี่ ขาดพ่อครัวนี่
แมน เพื่อนจะส่งไป
พี่เพชรขาดกุ๊กเนาะขาดกุ๊ก
เพื่อน
นะครับ
เขาเรียกว่าเชฟ
ก็จะส่งไป
เออขาดเชฟนะฮะพี่เพชรก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
ใช่
ก็ถ้าจะซื้อตู้เย็นใหญ่ๆก็
มัน
มันกับพกพายากเลยเนาะขนใหญ่ลำบากเนาะอ่า
ขนย้ายลำบาก มันเป็นอุปสรรคกับการเดินทาง
อืม
กลางมะละกอหน่อยเนาะ
นี่
มะละกอ
อืมแต่พี่เพชรจะทำมะละกอให้กินแล้วเนี่ย
บอเดี๋ยวมาดังแกงบอกตัวเดียวนี่นี่นี่บอกตัวปีซื้อมาใหม่นี่
เออ นี่เพชรก็ล้างผักไว้จะเข้าตู้เย็นนะครับนี่นี่ครับนี่นะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณแม่ยุ้ยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะยุ้ยครับ
ที่
สารฝันเนาะ
อ่าสานฝันให้พี่เพชรพี่นัทนะครับนะฮะได้มี
นี่อย่างเบียร์ เบียร์
อะไรใหม่ ๆ นะครับ เหมือนคนอื่น
เดี๋ยวนะจะให้ดู
นะครับ
เราซื้อมาไว้
ขอบคุณหลายๆครับ
เราซื้อมาไว้เราว่าเราจะกินเดือน
หืม
อันนั้นใช้ไปได้แล้ว
อันนี้
เราก็ต้องทิ้ง
อันนี้มันเสียแล้วนี่
เพราะเราไม่ได้อยู่บ้านแล้วน้ำแข็งมันไม่ได้ท่วมมันก็เน่า
อื ม
เห็นไหมเยอะเลยเต้าหู้
เต้าหู้
เสียดายแต่กินไม่ได้แล้ว
อืม มันเสียแล้ว มันความเย็นมันไม่ได้
ใช่
อ่าเอาเอาทิ้งทิ้ง
อ่ะ
อืม นี่ทิ้งเลย
เดี๋ยว
มะละกอลูกใหญ่ๆมะละกออะไร
เอาพอเอาผักใส่ทั้งนี้เลยบอก
อืม
อืม
อ่ะ
นั่นมันเสด็จน้ำกัน
ไป
นะฮะ
ให้มันเสด็จน้ำ
แล้วก็ต้องขอบ
นี่ เห็นไหม
แล้วก็ขอบคุณพี่เดือนด้วยเนาะนะฮะที่ช่วยในการ
ใช่ขอบ
อืม พี่เดือน
ทำครัวด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณพี่เดือนด้วย
ใช่
พี่เดือนทำครัวให้
ขอบคุณพี่เดือนที่สารฝันให้เป็นงี้เนาะ
ใช่
พี่เดือนช่วยส่วนหนึ่งเราที่เหลือ เราอยากได้ได้ทอมเองหมดเนาะ
ใช่
ใช่ขอบคุณพี่เดือนด้วย นี่ ที่ใส่หมักแข้ง
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อสารพัดกล่อง
อืม
เอามาไว้ใส่ของใส่ผักด้วย FC อย่าลืมเตือนให้ซื้อกล่องเด้
ไปไปไปออกไปออกไปออกไป
เอาออกไปเฮ็ดหยังเราจะเก็บผักอืม
อืม
ไปอยู่ที่อื่นก่อน
ไว้
อืม
ไว้ FC
เอ้ยไม่ดูแล้วตู้ตู้เย็นไม่ดูเลยเหรอ
ดู
อืมเฝ้าอ่ะนั่งเฝ้านั่งเฝ้าเฝ้า
เดี๋ยว
อืมนั่งเฝ้าตู้เย็นก่อน
เดี๋ยว
อ่ะเฝ้าเฝ้านั่งเฝ้าเอา
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน
เอาเสร็จอีกแล้วพี่น้องหูหนักหูหนักเสร็จอีกแล้ว
ไม่มันเลอะเดนี่ เห็นบอเนี่ยมันเล้อะเดเนี่ย
โอ ย
เห็นบอ
โอ้ย
อืม เห็นบอ
มีซื้อเบียร์เย็นมาเซลอยู่หรอ
เออไปซื้อไปซื้อเบียร์เย็นๆมาแช่ปะมา
ใครกินเบียร์อ้วนเนี่ยเอา
เอาไปไปเอามา
เอาเอาเอา
ไปซื้อเบียร์มาไปไปลงคลิปแล้วไปซื้อเบียร์มาเอื้อยเลี้ยงสิบบาทอืมเห็นบอมันสูง
ไปกินเบียร์เย็นๆแซ่อัน
นะ
เป็นวุ้นไหมพี่น้องเทมาน่ะเป็นวุ้นน้ำแข็งมาโอ้ยคือคัก
ไปเอามาไปเอามาแช่ไป
อ่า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 เอาเอาโอเค
ไปซื้อมาไปซื้อมา โอ้ยโอ้ย
นะครับอ้าวไอ้นกขโมยนานมาเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนโทรตามพี่นกกันเด้อเดี๋ยวจะทำทำไฟนะครับ มันจะมืดไหมเอานะครับเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ